จากลูกแหง่ติดแม่กลายมาเป็นฆาตกรที่โลกต้องสะพรึงกลัว ชายคนนี้ชอบจะแยกชิ้นส่วนของศพและเลาะผิวหนังเพื่อทำเป็นสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหัวนม โคมไฟหนังมนุษย์ รองเท้าคน หรือแม้กระทั่งเสื้อหนังมนุษย์ ทำไมเขาถึงทำเรื่องน่าสะพรึงกลัวได้แบบนี้ ฟังเพลินคลิปนี้จะมาเล่าสู่ทุกคนฟังนะครับ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าศูนย์หก นะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเอ็ด กรีน เกิดในครอบครัวเกษตรกรที่เมืองลาคอสเคาน์ตี้ รัฐวิสคอนซิน จอร์จ พ่อของเขาเป็นคนที่ติดสุราอย่างหนัก พอเมาแล้วนะครับ ก็มักจะอาละวาดทุบตีคนในครอบครัว ส่วนแม่ของเขานะครับ มีนามว่าออกัสตา เป็นคนที่เคร่งศาสนา เคร่งมากเสียจนเข้มงวดไปทุกสิ่งนะครับ เธอมักจะดุด่าด้วยเสียงอันดัง หากว่ามีใครทำอะไรผิดแม้แต่เล็กน้อยนะครับ และต่อมาพ่อกับแม่ได้ตัดสินใจอพยพครอบครัวไปอยู่ในฟาร์มที่ห่างไกลชุมชน เนื่องจากแม่ต้องการให้ลูกๆขาดการติดต่อจากโลกภายนอก และให้ลูกๆนะครับลาออกจากโรงเรียนกลางคัน ทั้งยังสั่งห้ามไม่ให้ทำความรู้จักกับคนอื่น โดยเธอจะเป็นคนสอนหนังสือลูกๆเอง แน่นอนว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศาสนา เอ็ด กรีนมีพี่ชายหนึ่งคนนะครับ ชื่อว่าเฮนรี่ ด้วยความที่เป็นคนขี้อายและชอบเก็บตัว เอ็ด กรีนจึงเติบโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยว โดยมีแม่เป็นทั้งเพื่อนและครูนะครับ เธอเลี้ยงดูเขาราวกับว่าเป็นเด็กผู้หญิง เพราะหวังตั้งแต่แรกว่าลูกคนที่สองจะเป็นลูกสาว กิจกรรมที่เธอมักจะทำร่วมกับลูกชายก็คือ พาเขาไปดูการชำแหละซากสัตว์ สิ่งที่แม่ของเขามักจะพูดกรอกหูเอ็ด กรีนอยู่บ่อยๆนะครับ นั่นก็คือผู้หญิงทุกคนบาปหนายกเว้นแม่ และการมีเซ็กเป็นการทำบาป เพื่อนแท้ของเขานั่นก็คือแม่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งเอ็ด กรีนนะครับก็เชื่อฟังคำสอนและมีแม่เป็นไอดอลตลอดมานะครับ ต่อมาพ่อของเอ็ด กรีนนะครับได้เสียชีวิตลงขณะที่เอ็ด กรีนมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีกว่าๆเท่านั้น ถึงแม้ว่าเอ็ด กรีนกับพี่ชายจะอยู่ในช่วงวัยหนุ่ม แต่ทั้งคู่นะครับก็ยัง virgin ผิดวิสัยชายหนุ่มทั่วไป นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขานะครับทำตามคำสอนของแม่อย่างเคร่งครัด ต่อมาเมื่อเอ็ดอายุได้ราว สี่สิบ ปีนะครับ กิจการฟาร์มของเขาก็อยู่ในช่วงวิกฤตผลผลิตนะครับได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำให้ขาดทุนอย่างหนัก พี่ชายของเขาจึงต้องไปหางานทำเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ และช่วงนี้เองพี่ชายของเขามักจะโต้เถียงกับแม่อยู่เป็นประจำ และแน่นอนว่าเอ็ดมักจะเข้าข้างแม่อยู่เสมอนะครับ แม้ว่าบางเรื่องที่เถียงกันแม่จะเป็นฝ่ายที่ผิดก็ตาม จนกระทั่งต่อมาในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เฮนรี่พี่ชายของเอ็ดก็ได้เสียชีวิตจากการถูกไฟคอกในแปลงข้าวโพดนะครับ ซึ่งภายหลังก็ได้มีการสันนิษฐานว่าเอ็ดเป็นคนฆ่าพี่ชายของตัวเอง เนื่องจากพี่ชายของเขาเริ่มแข็งข้อกับแม่ของเขา แต่แล้วในปีถัดมาออกัสตาก็ล้มป่วยเป็นอัมพาตและเสียชีวิตไปอีกคน การสูญเสียคนในครอบครัวนะครับ และปัญหาภายในฟาร์มทำให้เอ็ดเริ่มเปลี่ยนไป เอ็ดในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นผู้ชายที่ขี้อายและรักสันโดษ แต่สำหรับเพื่อนบ้านแล้ว เขาเป็นคนที่น่ารังเกียจและผิดปกติ เนื่องจากมีกิริยากระตุ้งกระติ้งเหมือนผู้หญิงนะครับ หลังจากที่แม่ของเขาตาย เขาก็เริ่มรู้สึกเป็นอิสระ ในขณะเดียวกันก็ยังคงโหยหาอยากให้แม่ฟื้นคืนมา เอ็ดเริ่มมีความสนใจในกายภาพของเพศหญิง ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่มันเป็นความสนใจที่แปลกประหลาด สับสน แยกไม่ออกว่าเป็นเรื่องเซ็ก หรืออยากจะมีเรือนร่างเป็นผู้หญิงกันแน่ เขาเริ่มหาหนังสือที่เกี่ยวกับเรือนร่างของผู้หญิงมาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นวารสารทางการแพทย์ หรือแม้กระทั่งการทดลองของนาซี หนังสือเหล่านี้นะครับ ได้กระตุ้นความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในจิตใจเขามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเขาก็ปิดตายห้องต่างๆภายในบ้าน ยกเว้นห้องนอนและห้องครัวที่อยู่ชั้นล่างนะครับ เอ็ดกลายเป็นที่จับตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่เบอร์นิสวอร์เดนนะครับหญิงม่ายวัย หกสิบ ปี เจ้าของร้านขายอุปกรณ์หายตัวไป โดยมีผู้พบเห็นเธอพูดคุยกับเขาเป็นคนสุดท้าย ลูกชายของเธอกลับเข้าบ้านก็พบว่าประตูร้านถูกล็อก ทั้งที่ยังเปิดไฟเอาไว้ เมื่อเข้าไปข้างในบ้านนะครับ ก็พบว่าเครื่องคิดเลขหายไป โดยมีรอยเลือดกระจายอยู่เต็มพื้น จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลักฐานสำคัญคือใบเสร็จรับเงินที่ระบุว่าทางร้านได้ขายของให้กับใครบ้าง และหนึ่งในนั้นก็คือเอ็ดกรีนนะครับ รุ่งขึ้นนะครับ ตำรวจและลูกชายของเธอก็เข้าไปตรวจค้นที่ฟาร์มของเอ็ด ซึ่งมีสภาพที่เก่าและน่ากลัวดูราวกับบ้านผีสิง และเมื่อเข้าไปภายในบ้านนะครับ สิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจก็คือ ร่างของเบอร์นิสแขวนห้อยอยู่ในสภาพที่ถูกตัดศีรษะจนขาด แต่ทว่าสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว มันยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนของมนุษย์จำนวนมากที่แขวนห้อยอยู่ และถูกตัดออกเป็นชิ้นๆ จากการชันสูตรพลิกศพนะครับ และพิสูจน์อวัยวะทั้งหมดภายในบ้าน พบว่าจำนวนศพที่อยู่ภายในบ้านนะครับ มีทั้งหมดมากถึง ห้าสิบ ศพด้วยกัน และมีชิ้นส่วนของมนุษย์ที่ไม่เข้ากับร่างใดอีกเป็นจำนวนมาก เอ็ดกรีนนะครับ ได้เลาะเอาหนังของมนุษย์มาหุ้มเบาะเก้าอี้ เสื้อหนังมนุษย์ เข็มขัดหัวนม หรือแม้กระทั่งหน้ากากหนังคน นอกจากนี้นะครับ ยังพบส่วนหัวของบาร์เทนเนอร์รายหนึ่งที่หายตัวไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามหก หรือประมาณ สี่ ปีก่อนนะครับ ว่ากันว่าชุดหนังมนุษย์ที่เขาสวมใส่ก็เพื่อที่จะได้รู้สึกว่ามีแม่อยู่ใกล้ๆ แต่สิ่งที่น่าสยดสยองมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่พบอยู่บนโต๊ะอาหาร ซึ่งเต็มไปด้วยจานชามช้อนและส้อมที่ทำมาจากกะโหลกและกระดูกของมนุษย์ นอกจากนี้นะครับ ในกระทะยังเต็มไปด้วยเมนูเครื่องในของมนุษย์ที่ปรุงเสร็จแล้วอยู่ในนั้น หลังจากที่ถูกจับกุมนะครับ เอ็ด กรีนนะครับก็ได้รับสารภาพในคดีฆาตกรรมเบอร์นิสเจ้าของร้านขายอุปกรณ์และแม้ว่าจะพบศพจำนวนมากในบ้านของเขาแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ตั้งข้อหาฆ่าคนตายได้แค่สองรายคือมารีโฮแกนและเบอร์นิสวอร์เดนนะครับซึ่งทั้งคู่นะครับมีหน้าตาคล้ายกับออกัสตาแม่ของเขานั่นเอง ว่ากันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับเอ็ดจะสวมชุดของผู้หญิงออกมาเต้นรำท่ามกลางแสงจันทร์โดยเอาอวัยวะเพศของผู้หญิงยัดใส่ไว้ในกางเกงใน อย่างไรก็ตามนะครับเอ็ดยังคงยืนการว่าตัวเขาเองไม่ได้กินเนื้อมนุษย์แต่จากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านหลายคนเคยได้รับเนื้อที่เอ็ดเอามาให้นะครับโดยบอกว่าเป็นเนื้อกวางที่ล่ามาได้ทั้งๆที่เขาไม่เคยเข้าป่าล่าสัตว์เลยด้วยซ้ำนะครับ เอ็ดกรีนนะครับถูกนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลจิตเวชหลังจากที่แพทย์วินิจฉัยแล้วว่าเขามีความผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรงนะครับและต่อมาก็ถูกสั่งย้ายไปรักษาตัวที่สถาบันวิจัยและดูแลคนป่วยทางจิตเนโดตา ทั้งๆที่เขาก่อคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ผู้ดูแลเขากลับบอกว่าเอ็ดเป็นคนเรียบร้อยสุภาพไม่ก้าวร้าวแต่เขามักจะพูดถึงความสุขที่ได้ฆ่าเหยื่ออยู่บ่อยๆนะครับ ต่อมาศาลก็ได้ตัดสินว่าเอ็ดมีความผิดจริงแต่ทำไปเพราะอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรงถึงขั้นเป็นบ้าทำให้เขาถูกควบคุมตัวไปยังแมนโดตาจนถึงวาระสุดท้ายในชีวิตโดยเอ็ดกรีนนะครับเสียชีวิตลงด้วยโรคหัวใจในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมปีหนึ่งเก้าแปดสี่ขณะที่มีอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี เรื่องราวของเอ็ดกรีนนะครับเป็นที่กล่าวถึงในแง่ของความวิปริตและน่ากลัวต่อมานะครับได้มีการนำบุคลิกของเขาไปเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างตัวละครโรคจิตในหนังสยองขวัญหลายเรื่อง หนึ่งในหนังที่คุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือสิงหาสับ จริงๆแล้วนะครับเอ็ดกรีนก็เคยมีหญิงสาวที่สนิทสนมกันมานานจนรู้สึกลึกซึ้ง แต่ทว่าเธอไม่อยากแต่งงานกับเอ็ดกรีนนะครับเพราะว่าเขาเอาแต่พูดถึงเรื่องการฆาตกรรมอยู่ตลอดเวลาทำให้เธอทิ้งเขาไปแต่งงานกับคนอื่น นักจิตวิทยานะครับเชื่อว่าลึกๆแล้วตัวของเอ็ดกรีนเองก็อยากจะมีคนรักเหมือนกับชายหนุ่มปกติทั่วไป แต่เพราะว่าการเลี้ยงดูและการปลูกฝังของแม่นะครับทำให้เขากลัวผู้หญิง และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พวกเราฟังเพลินได้นำมาเล่าสู่ทุกคนฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ